สวัสดีครับพบกับช่อง Be the Best Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Be the Best Channel ในการผลิตคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ ทุกวันนี้เราอาจจะพบเห็นคนนั้นคนนี้ที่ล้วนแล้วแต่มีความมั่นใจกันทั้งสิ้นนะครับแต่ในกลุ่มคนจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวที่ไม่มีความมั่นใจ เพราะพวกเขาแฝงตัวอยู่กับเราทุกที่แต่เขาไม่โดดเด่นสะดุดตา เท่าคนที่มีความมั่นใจเท่านั้นเองครับ วันนี้เราเลยเอาวิธีสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองมาฝากกันครับ คนที่ไม่มีความมั่นใจฟังดูแล้วอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรนะครับแต่จริงๆแล้วมันทำให้เราพลาดโอกาสในชีวิตไปหลายๆอย่างจากคำว่าไม่มั่นใจ หลายๆคนพลาดโอกาสที่จะได้งานดีๆเพราะคำว่าไม่มั่นใจ หลายๆคนสูญเสียความเป็นตัวเองเพราะคำว่าไม่มั่นใจ สิ่งเหล่านี้ครับเป็นปัญหาใหญ่เพียงแต่ว่าเรามักจะมองข้ามหรือบางคนถึงกับกล่าวโทษตัวเองไปเลยทีเดียวครับ วันนี้อยากจะให้ทุกคนได้ลองปรับเปลี่ยนตัวเองให้มีความมั่นใจมากขึ้นมาดูกันว่าสิบวิธีต่อไปนี้มีอะไรบ้างครับ ข้อที่หนึ่งเชื่อใจตัวเอง คนที่ขาดความมั่นใจนั่นมาจากการที่คุณคิดเสมอว่าฉันทำไม่ได้ฉันไม่ดีพอฉันไม่เหมาะสมถ้าหากตัวคุณเองยังไม่เชื่อใจตัวเองแล้วคุณจะแสดงออกมาให้คนเห็นความสามารถของคุณได้อย่างไร ขอให้คุณจงเชื่อมั่นว่าฉันทำได้ฉันเต็มที่ฉันดีพอและที่สำคัญครับเชื่อในหัวใจของคุณว่าทุกอย่างมันจะต้องดี ข้อที่สองตั้งเป้าหมาย คนเราล้วนจำเป็นต้องมีเป้าหมายในชีวิตนะครับหากเราไม่มีเป้าหมายในชีวิตจิตใจจะห่อเหี่ยวและรู้สึกว่าตัวเองไม่มีหนทางเดิน รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่านั่นส่งผลให้ความมั่นใจของคุณลดลงดังนั้นคุณควรจะตั้งเป้าหมายและพยายามอย่างเต็มกำลังเพื่อให้ถึงจุดมุ่งหมายครับ มั่นใจทุกก้าวที่เดินไปหาเป้าหมายของตัวเองครับ ข้อที่สามพูดคุยกับตัวเอง อย่ามองว่าการพูดคุยกับตัวเองนั้นคือการเป็นคนบ้านะครับแต่ว่ามันสำคัญและจำเป็นมากๆสำหรับมนุษย์เราความมั่นใจคุณไม่สามารถไปหาจากที่ไหนได้คุณต้องสร้างมันด้วยตัวคุณเองครับ มันพูดกับตัวเองในกระจกหรือจะนั่งนิ่งๆแล้วพูดกับตัวเองในใจครับ ขอบคุณตัวเองที่มีความพยายามในทุกๆเรื่องชื่นชมตัวเองในผลสำเร็จ ให้กำลังใจตัวเองเมื่อยังไม่บรรลุเป้าหมายบอกรักตัวเองเพื่อให้เราทำทุกอย่างเต็มที่สร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเองครับความมั่นใจของคุณก็จะเพิ่มขึ้นอย่างทันที ข้อที่สี่ค้นหาตัวตน หลายๆคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองนะครับเป็นเพราะว่าไม่รู้ตัวเองมีดีด้านอะไรมีความสามารถด้านไหนหรือชำนาญกับเรื่องอะไรดังนั้นพยายามศึกษาตัวเองว่าเราชื่นชอบอะไรและมีความถนัดอะไร อะไรที่เราสามารถทำออกมาได้ดีและเราเองมีความสุขที่จะทำมัน ถ้าเรารู้ว่าตัวเองถนัดหรือเหมาะกับอะไรเราจะมั่นใจที่จะทำมันอย่างเต็มกำลังครับ หากยังหาตัวตนไม่เจอก็ให้ค้นหาอย่าตัดพ้อหรือบั่นทอนความมั่นใจตัวเองนะครับ ข้อที่ห้าสร้างบุคลิกภาพที่ดี บุคลิกภาพเป็นปัจจัยภายนอกที่คนพบเห็น หากเรามีบุคลิกภาพที่ดีนั้น จะเสริมความมั่นใจและสร้างความสง่างามให้กับภาพลักษณ์ เมื่อผู้คนพบเห็นจะดึงดูดพลังงานบวกมาให้เรา ทำให้เรามีความมั่นใจและรู้สึกดีมากขึ้นครับ บุคลิกภาพสร้างง่ายนิดเดียว เพียงแต่เราลงมือทำและแก้ไขในจุดบกพร่องของตัวเราเองเท่านั้นเองครับ ข้อที่หก เรียนรู้ผู้อื่น การเรียนรู้ผู้อื่นไม่ใช่การเอาตัวเองไปเป็นผู้อื่นนะครับ และเรียนรู้ว่าคนนั้นเขาพบเจอกับเรื่องราวอะไรในแต่ละวัน และมันผ่านไปได้อย่างไร เข้าหาผู้อื่นอย่างจริงใจและเป็นมิตรกับผู้อื่นครับ เมื่อเรามีเพื่อนฝูงและเรียนรู้การใช้ชีวิตผู้อื่น จะทำให้เรานั้นนำมาปรับใช้กับชีวิตตัวเอง ทำให้ตัวเองมีความมั่นใจในการใช้ชีวิต และลงมือทำมากขึ้นนะครับ หรือบางครั้งอาจจะเอามาเป็นบทเรียนที่ทำให้เรารู้จักระมัดระวังตัวเองมากยิ่งขึ้นก็ได้ ข้อที่เจ็ด ให้เวลากับตัวเอง ในยุคสมัยนี้นั้นคนเราเอาเวลาทั้งชีวิตทุ่มเทกับการทำงานและการหาเงิน จนบางคนไม่มีเวลาให้ตัวเอง จิตใจห่อเหี่ยว เพราะไม่มีเวลาเพื่อคิดทบทวนเรื่องราวและปัญหาต่างๆ ทำให้เราแบกรับปัญหาโดยไม่ได้ผ่อนคลายหรือวางมันลงนะครับ ส่งผลให้ปัญหาต่างๆนั้นลดความมั่นใจของคุณไปเยอะทีเดียว เพราะกลัวว่าจะเจอเรื่องราวเดิมๆซ้ำๆ ไม่มั่นใจว่าผลจะเป็นอย่างไร ดังนั้นควรให้เวลากับตัวเองได้แก้ไขปัญหา เมื่อแก้ปัญหาผ่านไปได้เราจะมั่นใจในการใช้ชีวิตมากขึ้นครับ ข้อที่แปด อย่าเปรียบเทียบให้ตัวเองดูด้อย หลายคนไม่ชอบการเปรียบเทียบนะครับ บางครอบครัวที่มักจะชอบเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้ คนฟังฟังแล้วคงไม่รู้สึกโอเค หากเปรียบเทียบแล้วได้รับแต่ข้อด้อย จะเป็นการสร้างปมในใจ และทำให้คนนั้นไม่มีความมั่นใจเอาเสียเลยนะครับ ดังนั้นอย่าพยายามเปรียบเทียบตัวเองกับใคร แต่ให้มุ่งมั่นทำของเราให้ดีที่สุดครับ เคยมีคนพูดว่าจงอย่ามองคนที่ดีกว่าเราแล้วท้อใจ แต่ให้มองคนที่ด้อยกว่าเราแล้วเดินต่อไป คนที่เจอเรื่องราวหนักกว่าเราเขายังผ่านมันไปได้ เราก็ต้องผ่านไปได้เช่นกันครับ เมื่อคิดเช่นนี้แล้วเราก็จะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ข้อที่เก้า ทบทวนเรื่องราวในแต่ละวัน หนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ เราเจอเรื่องราวต่างๆก็มากมาย ในแต่ละวันเราควรทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้ายหรือดี เพื่อเป็นแนวทางต่อไปว่าถ้าเราทำแบบนี้จะมีผลเสียอะไรหรือเปล่า มันจะทำให้คุณระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะครับ เมื่อเราระมัดระวังชีวิตเราก็จะดีขึ้น ความมั่นใจก็จะตามมา และที่สำคัญครับ การทบทวนเรื่องราวต่างๆในแต่ละวันนั้น จะทำให้คุณได้ผ่อนคลายจากความตึงเครียด แล้วได้มานั่งคุยกับตัวเองด้วยนะครับ ข้อที่สิบ ยิ้มอย่างสม่ำเสมอ รอยยิ้มนอกจากจะทำให้คนรอบๆตัวรู้สึกดีขึ้นแล้วนะครับ ยังเป็นการให้กำลังใจตัวเองอีกด้วย บางคนอาจจะไม่ได้มีความสุข หรืออาจจะไม่ได้รู้สึกดีมากมาย แต่การยิ้มนั้นไม่เพียงแต่ยิ้มให้คนอื่นนะครับ แต่เป็นการยิ้มให้ตัวเองเพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่าเรื่องราวต่างๆมันก็แค่นี้เอง อย่าให้อะไรมาทำลายความมั่นใจของเราครับ เวลาที่เรายิ้มให้กับปัญหา มันก็เหมือนกับเป็นการเรียกความมั่นใจ และเติมพลังให้กับตัวเองนั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ สิบ วิธีเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ไลฟ์สไตล์ ดอท คอม นะครับ อย่าลืมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Be the Best Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตคลิปต่อไปด้วยนะครับ อยากฟังเรื่องอะไรคอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ